สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภจะเป็นลัคนาจะเป็นราศีอันเนี้ยดูได้นะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดาวที่สถิตในกระดานนี้สถิตณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนแต่วันที่หนึ่งเนี่ยดาวศุกร์ยังอยู่ยี่สิบเจ็ดองศาที่สิงห์นะครับ นะฮะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดองศาที่สิงห์เนี่ย เขาจะย้ายก็น่าจะประมาณวันที่สามนะฮะอ้าวในเมื่อวันที่สามต้นเดือนเองนะฮะมาที่กันเราถ่ายทั้งเดือนเนี่ยนะอ่ะก็มาที่กันซะเลยส่วนอาทิตย์กับอ่าอังคารเนี่ย โน่นกลางเดือนไปแล้วอะกลางเดือนไปแล้วนะฉะนั้นเราถ่ายที่ตุลได้ไม่เป็นไร เริ่มกัน ลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์นะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้ศุกร์อยู่ที่กันนะครับ ภพปุตตะอ่าภพปุตตะปุตตะบุตร บริวาร นะครับ การลงทุนใหม่ๆก็ได้ ความรักใหม่ๆก็ได้อ่าความรักใหม่ๆก็ได้นะครับ ทีนี้ดาวศุกร์มาอยู่อย่างนี้นะฮะเหมือนกับชีวิตเนี่ยหรืออาจจะในส่วนดีมากๆเลยนะ ความยินดีครับอ้าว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  นะครับพฤษภ ก็ต้องบอกว่าเอ๊ะพฤศจิกาเนี่ย ส่วนดีของฉันคือยินดีอ้าวยินดียินดีกับอะไรก็ได้ครับนะฮะเขา อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้อะเพราะว่า ปุตตะเป็นความรักด้วยอ่า มีเรื่องความยินดีเกี่ยวกับความรัก ยินดีที่จะได้ลงทุนอ่า หรือยินดีอะไรกับลูกกับหลานไหมอ่าตรงนี้ บางคนบอกเอ๊ะ ฉันไม่เห็นยินดีเลย ได้ครับทำไมล่ะนั่นนี่เอาละเอาละทำไมล่ะ อันนี้ต้องถามทักษะแหละ นะครับ ดาวมาล้นๆอย่างเงี้ยนะฮะมาอยู่ภพเรือนดีผมก็ต้องทายดีไว้ก่อนเนี่ยอ่านะดีมาดีจะไปทายเสียเอยังไงนะ <laughs> แต่ทายเสียได้นะทายเสียได้นะ นะมีหลายอย่างที่จะบอกว่าเอ้ยอันเนี้ยเสียหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นใช้คำว่าหนึ่งในนั้นนะแสดงว่ามีหลายแบบนะแต่ผมยกตัวอย่างทั้งหมดไม่ได้หรอกแต่หนึ่งในนั้นนะดูแบบง่ายๆก่อน ทักษะ ศุกร์ในปีนี้ในเดือนพฤศจิกาเนี้ย ลัคนาราศีพฤษภท่านใด ที่มีดาวศุกร์ถ้าทักษะเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดแปดทักษะบริวารอายุเดชสี มูลละอุตสาหะมนตรีการกินีอ่ะแปดทักษะจำไม่ผิดเนาะ <laughs> น่าจะไล่ถูกแล้วนะนะ บริวารอายุเดชสีนะฮะมูลละอุตสาหะมนตรีการกินีนะครับอันนี้พูดเมื่อกี้มันมันมึนๆอยู่ก็เลยช่วงนี้นะฮะภูมิแพ้ภูมิแพ้ ราหูเปล่าเอออาจจะใช่ <laughs> นะฮะภูมิแพ้ คือ ถ้าทักษะ ไม่ได้เป็นกาลีอ่าฉะนั้นแปดทักษะเนี่ย เจ็ดในแปดถือว่าดีนะเจ็ดในแปดถือว่าดีนะยกเว้นกาลกินีถ้าอ้าวหนึ่งในแปดที่เสียโอ้เสียน้อยใช่แต่เสียน้อยเสียได้ไง เสียน้อยเสียได้ไงบังเอิญคุณเป็นชนกลุ่มน้อยพอดีก็โดนพอดี นะฮะ ดาวศุกร์เป็นกาลีถ้าเอาทะลงอย่างนี้นะฮะมันจะมีความยินดีแบบว่า อ่าเหมือนกับเป็นทุกข์ร่วมทุกข์อ่ะเออ ลักษณะอย่างนั้นหรือจะบอกว่า เฮ้ย บุตรหลาน หรือบริวารบริวารนี่ลูกน้องก็ได้หรือคนที่คุณดูแลเขาก็ได้บริวารทั้งหมดแหละ บุตรบริวารลูกน้องอะไรพวกเนี้ย สร้างปัญหาให้ฉันล่ะถ่ายได้อย่างนั้นเอาถ้ากาลีลงก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิอ่านะครับเอาถ้าเป็นสีล่ะ เฮ้ยบุตรบริวารให้ความยินดีอ่ะ มีเรื่องยินดีกับลูกกับหลานกับลูกน้องหรืออะไรเงี้ย มีความรักใหม่โอ้โหยินดีเหลือเกินการลงทุนใหม่ยินดีที่จะได้ลงทุนใหม่เหลือเกิน อาใส่กาลีเข้าไปก็ตีลังกาละครับลงทุนระวังให้ดีนะความรักใหม่ดีได้มีปัญหากัน <laughs> อย่างนั้นแหละตีลังกาทายได้เลยฮะเอาจากดีเป็นร้ายอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับจากดีเป็นร้ายก็ตีลังกาทายกันไปเลยอ่ะ นะครับหลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่ชี้ชัดชี้อย่างไรอ่าผมถามกลับก่อนเอาอะไรมาชี้ เอาอะไรมาชี้ผมทายใครล่ะนั่นสิผมทายใครใช่ไหมผมทายใครล่ะ ใช่ไหมพฤษภมีเป็นล้านๆคน ทักษะก็มีทั้งแปดทักษะนั่นแหละถ้าเอามาเฉลี่ยมีทุกคนเท่าๆกันเหมือนกับว่ามันก็กระจายกันไปในแปดทักษะล่ะ ถ้าผมทายคนที่เป็นกาลีอยู่พอดีผมก็ทายร้าย <laughs> นะฮะทักษะมาดีผมก็ทายดีอะดิ แล้วผมทายใครล่ะนั่นน่ะสิใช่ไหม อันนี้เราทายกลาง ผมก็ชี้ให้เห็นแล้วไง ว่าถ้าดีคิดอย่างไรร้ายผมว่าอย่างไรคุณก็ดูเอา คุณก็ต้องดูเอานะเออนะฮะมันไม่ได้ทำนายเฉพาะเจาะจงเนี่ยถึงจะไปชี้ได้ถูกไหมล่ะนั่นสินะ และยังมีอื่นๆอีกให้คำนวณ โดยเฉพาะแต่ละคนก็มีดาวเดิมที่ไม่เหมือนกันนะอย่าลืมอ่านะ ให้โทษหรือเปล่าล่ะดาวเดิม ให้คุณหรือเปล่าล่ะดาวเดิมเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะแต่เนี่ยเราทำนายจร เนี่ยเห็นแค่ดาวจรเนี่ย ไม่มีอะไรมากกว่านี้อุตส่าห์หาแบบว่าทักษะมาลงให้เพื่อให้ละเอียดมากขึ้น อ่าไม่ใช่ถึงขนาดอุตสาหหรอกอุตส่าห์หรอกคือผมพยายามดีกว่าเออใช้คำผิดโทษทีผมพยายามหารายละเอียดให้มันมากขึ้นเท่าที่จะทำได้อ่าเท่าที่จะทำได้เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ความกระจ่างมากขึ้น ให้ละเอียดมากขึ้น นี่แหละครับนะฮะ อ่ะต่อกัน ดาวศุกร์นอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย เขายังเป็นเจ้าเรือนอาริด้วยนั่นไง ตัวคุณก็เป็นเขาใส่หมวกสองใบอ่ะใบหนึ่งเป็นตัวคุณอีกใบหนึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินความเจ็บป่วยนี่คืออริ อริอ่ะถ้าตัวคุณมาอยู่ตรงนี้ตัวคุณมายุ่งกับลูกกับหลานนะฮะ และมีอริมาร่วมเอ๊ะลูกหลานฉันมีปัญหาใช่ไหมอืมถ่ายได้ บริวารอะไรฉันมีปัญหาใช่ไหมอืมถ่ายได้ นะเอ๊ะมีความเจ็บป่วยไหมลูกหลานฉันบริวารอ่ะเอาถ่ายได้ นะครับ นะฮะหรือไอ้การลงทุนหรือไอ้ความรักที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้มันมีปัญหาด้วยนะเอาถ่ายได้ถ่ายได้เลยแหละกับปัญหาอยู่ด้วยนี่อ่าปัญหาอยู่ด้วยนี่อ่าอย่างที่บอกเอาแล้วถ้าทักษะถ้าดีเรื่องร้ายมันก็แก้ไขได้ง่ายถ้าทักษะเสีย ร้ายแล้วอุตส่าห์แก้แล้วเฮ้ยไม่จบไว้เดือนนี้นั่นไง <laughs> นั่นไงหรือจบแบบว่า เสียเยอะหน่อยเว้ยเฮ้ยแบบอืมเสียเยอะหน่อยอ่ะกว่าจะจบอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถ่ายได้อ่ะไหนมาดูการเงินกันหน่อยสิเออ ลัคนาราศีพฤษภการเงินคุณคือดาวพุธนี่ราศีมิถุนนี่พบการเงินนี่พบการเงิน นะครับพบการเงินอ้าวเกตอยู่เกตอยู่หมุนเงินหยด เดือนนี้หมุนเงินมากหน่อยไหมอ่ะหรือ วุ่นจังเลยเรื่องเงินในเดือนนี้อ่าจากพระเกตก่อน แต่ก็ต้องไปดูว่ามันวิ่งเขาเขาเขาวิ่งไปไหนอ่ะเออเขาวิ่งไปไหนเขาวิ่งไปไหน เขาไปพิจิกพบอะไรครับ ปัตตานินั่น เงินเงินทองทองไปปัตตานิเงินเงินทองทองไปปัตตานิ เงินทองไปปัตตานิปัตตานิคือใครครับ คู่ครอง คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาลูกค้าก็ได้นั่นปัตตานิไงปัตตานิ เงินทองไปอยู่ในปัตตานิ นะครับเล็งเข้ามาใช่เล็งเข้ามานะ มันจะบอกว่ามีเงินเข้ามาใช่ไหมเล็งเนี่ยเออเออถ่ายได้ถ่ายได้ <laughs> แต่อย่าเพิ่งถ่ายอย่างเดียวอ่าเล็งเนี่ยนะ ในส่วนนี้ อย่างที่บอก เงินเล็งเงินเล็งเนี่ยมาเล็งเพื่อเรียกกวักเฮ้ยเอ็งมานี่สิเงินหรือเล็งเพื่อมามอบให้ล่ะเอาละเห็นเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นป่ะแตกต่างยังแตกต่างแล้วอ้าวเอาอะไรดีหนึ่ง เชิญท่านทักษะอีกแล้วครับอันนี้ต้องเชิญทักษะอย่างเดียว นะครับ แต่ละคนก็มีอ่ะดาวทุกดวงเนี่ยสิบดวงเนี่ยทักษะก็ลงไม่เหมือนกันหรอกอยู่ที่ว่า ดวงไหนลงดีก็ว่าดีลง อ่า ดาวดวงไหนลงร้ายก็ร้ายเรื่องนั้นแหละนะทีนี้อ่ะถ้าทักษะตรงนี้เป็นสีเป็นเดชเป็นอะไรพวกเนี้ย เฮ้อเออเออเออนะฮะเงินมาเลงเอามาให้อ่าอาจจะมีคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้านำเงินนำทองมาให้ นำเงินนำทองมาให้เอาทักษะถ้าเป็นกาลีเสียตังค์ให้เขาล่ะตีลังกากลับไป เสียตังค์ให้เขาล่ะเห็นไหมเห็นไหมเริ่มไม่เหมือนกันยังมีรายละเอียดอย่างอื่นอีกเยอะแยะยืนยันครับ อันนี้เอาแบบคร่าวๆก่อนแต่เชื่อเถอะคร่าวๆเนี่ยพอได้อาศัยกันเลยแหละ <laughs> พอได้อาศัยกันเลยแหละผมบอกให้พอได้อาศัยเลยแหละเนี่ยเห็นไหมเงินมายืนเท้าสะเอวอยู่หน้าบ้านแล้ว เท้าสเอลเนี่ยจะก้าวเข้ามาหรือแกจะมาพาออกไป <laughs> นี่อันนี้แต่ละคนเนี่ยเห็นไหมจะให้เหมือนกันมันเหมือนกันไม่ได้หรอก ทุกคนทุกราศีแหละทุกคำทำนายแหละเออ นะอยู่ที่ว่าเอ๊ะใครล่ะสอง เอ๊ะมีดาวอะไรมาช่วย ผ่อนหนักเป็นเบาไหมหรือมาส่งเสริมให้เหรอเอาไปให้จุใจเลย นี่ไม่เหมือนกันอีกเห็นปะล่ะ แต่อันเนี้ยเอาคร่าวๆคือดูดาวดูทักษะประกอบสินั่นพอได้อาศัยอย่างที่บอกพอได้อาศัยเงินเงินทองทองแล้วพุธยังเป็นไขนอกจากเป็นเงิน พุธ ยังเป็นอะไรฮะ ยังเป็น ปุตตะ บางทีตัวเองไปอยู่ปุตตะ และปุตตะไปไหนปุตตะมาปัตตนิมายืนเล็ง มาร่วมกับตังเลยแหละ <laughs> มาร่วมกับตังเลยมายืนเล็งอย่างที่บอกครับดูทักษะดีๆหน่อยดูทักษะดีๆหน่อยมากวัก <laughs> กวักเรียกหรือจะเดินเข้ามาหาจะเดินเข้ามาหาหรือยืน มานี่เร็วมานี่เร็วอ่ะอีกเรื่องนึงไปถามท่านทักษะก่อนจะกวักหรือว่าจะเดินเข้ามานะถ้าส่วนดี บุตรบริวารความรักใหม่ๆนะหรือการลงทุนใหม่ๆนำเงินนำทองมาให้ ในส่วนร้ายอย่างที่บอกครับกวักมือเรียกก็ออกไปหาสิ่งพวกนั้นแหละ โน่น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากแหละอันนี้อธิบายว่าน่าจะชัดเนาะ มาดูซิแล้วคู่ครองไปไหนล่ะอ้าวนั่นแหละมาดูคู่ครอง ในช่วงนี้นะ ถ้าดูแบบเนี้ย ถ้าดูแบบว่าเริ่มจากดวงหนึ่ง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 นะฮะอันนี้ ลองดูตรงนี้ซิว่า ตัวแรกตอนแรกตอนแรกตอนแรกแหมลิ้นพันกันตัวเองไปอยู่ในภพปุตตะอ่าปุตตะก็มาเล็งตัวเงินทองก็มาเล็งอ่าเริ่มแบบว่า ไขแบบว่า ขยับเข้าไปให้มันใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นเนื่องเนื่องจากเราดูดาวอื่นร่วมๆไง มาดูซิคู่ครองอะอะไรล่ะอ่า คู่ครองเนี่ยก็คือดาวอังคารนี่แหละ ชีวิตจิกเนี่ย มาอยู่อารินั่นเข้าให้แล้ว นั่นเข้าให้แล้ว ปัตตนิมาอาริแล้ว ปัตตนิมาอาริ เหมือนกับไอ้ที่คุยกันมาเนี่ยมาจบที่ปัญหาใช่ไหมเออมาจบที่ปัญหาเนี่ยเออเพราะอะไรฮะ ศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนตุลเขาไปอยู่กันนะฮะกันเขามาอยู่พิจิกพิจิกอยู่เนี่ยมันวนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาวนกันอยู่เห็นไหม อ่าเขาวนกันอยู่ อาจจะ ถ้าเรื่องคู่ครองก่อน ระวังนะอ่าคู่ครองในที่เนี้ย รวมทั้งคู่ครองใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะปุตตะอย่าลืมคู่ครองใหม่ๆถ้าไม่ใช่คู่ครองใหม่ๆอาจจะเป็นปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นคืออันนี้อันนี้ไม่ใช่แผลเก่าเออ อันนี้ ไม่ใช่แผลเก่าแล้วเอออันนี้แผลใหม่แล้ว <laughs> แผลใหม่แล้วนะนะฮะ ระวังในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเอออันนี้ระวังมีปัญหากับคู่ครองได้นะ ไอ้ปัญหานี้เฮ้ยจะทะเลาะกันเรื่องอะไรวะเนี่ยนั่นไง ทะเลาะกับใครดีอะทะเลาะกับอาทิตย์ดีไหมก็น่าจะเป็นคนเดียวแล้วล่ะ นะฮะเพราะเธอมาอยู่กับปัญหาคือปัญหาเนี่ยคู่ครองมีปัญหาร่วมอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์มาจากสิงห์สิงห์พันธุพันธุคืออะไร ครอบครัว บ้าน ที่ดิน ยานยนต์อันนี้พันธุ แสดงว่า คุณ ถ้าจะมีปัญหาเรื่องกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเนี่ย มีคำว่าพันธุมาร่วม อ่ามีคำว่าพันธุมาร่วม นะฮะ อาจจะ มีปัญหาคู่ครองเรื่องยานยนต์ไหมเรื่องบ้านเรื่องที่ดินไหมคือเหมือนกับเอ๊ะเธอ แต่งรถบ่อยไปเปล่า <laughs> ใช้เงินเยอะป่ะนี่ได้ทั้งนั้นครับนี่ยกตัวอย่างนะมันยังมีอย่างอื่นเยอะๆเยอะๆเลยคนเป็นล้านคนอ่ะเออคนเป็นล้านคนอ่ะนะฮะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเช่น นะมีปัญหาเรื่องบ้าน เฮ้ยบ้านทำไมจัดที่บ้านรกได้ทั้งนั้นแหละครับนะหรือ กำลังจะรีโนเวทบ้าน เถียงกันเรื่องตรงมุมนั้นเป็นอย่างนั้นมุมนี้เป็นอย่างนี้ได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นคือพันธุเป็นเหตุให้ มีปากเสียงกันได้ พันธุเป็นเหตุให้มีปากเสียงกันได้แต่ไม่ได้บอกโอ้โหจะตบตีกันรุนแรงไม่นะผมไม่ทายอย่างนั้นเด็ดขาด ดาวอยู่อย่างเงี้ย ไม่ทายอย่างนั้นหรอก ไม่ทายอย่างนั้นหรอก นะครับเพราะว่ามันไม่ถึงจุดที่ว่าจะทายกันแรงเพราะว่า อันอื่นเนี่ยมันยังอยู่ในจุดที่รับได้อยู่ นะครับต่อให้กาลีลงด้วยอ่ะมันยังอยู่ในจุดที่ ไม่รุนแรงไม่เกเรครับ ยืนยันเลยไม่รุนแรงไม่เกเร เงินทองอาจวุ่นๆหน่อยงานนี้นี่แหละเงินทองวุ่นๆนะฮะตัวเองไปอยู่ในภพความมีความยินดีอาจจะยินดีในเรื่อง ตอนนี้ยินดีในเรื่องของอะไรฮะอาจจะมีพันธุเข้ามาร่วมและยินดีนี่ตีความให้กระชับเข้ามาอีกกระชับเข้ามาอีกเพราะมีดาวเข้ามาเติมนี่มีตัวละครเข้ามาเห็นอะไรได้มากขึ้นแล้ว เห็นอะไรอะไรได้มากขึ้นแล้วนะครับ พันธุอาจจะเป็นเหตุบ้านที่ดินยานยนต์หรือ พันธุเนี่ย พันธุเป็นพ่อแม่ก็ได้ครับญาติผู้ใหญ่ก็ได้ครับ พี่น้องครอบครัว ได้ทั้งนั้นนะทรัพย์สินก็เป็นบ้านที่ดินยานยนต์เป็นบุคคลก็เป็นอย่างที่ว่าเนี่ย มีเหตุ นะอาจจะมีเหตุ มีปากเสียงกับ คู่ครองเรื่องครอบครัวเช่นอาจจะเป็นคู่ครองใหม่ เฮ้ยครอบครัวเธอเขาไม่ไม่โอเคกับฉันน่ะนั่นนั่นเขาให้นั่นเขาให้เนี่ยยกตัวอย่างนะเป็นอย่างอื่นอีกก็ได้เยอะแยะ นะครับนี่คือยกตัวอย่างเท่าที่เคยเจอมาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามยกตัวอย่างยกตัวอย่างเท่าที่จะนึกได้ในเวลาจำกัด <laughs> เพราะผม ผมอัดทุกคลิปมาผมไม่เคยมีสคริปต์ครับนะฮะเรียกว่าก็ทายเห็นแล้วก็ทายกันสดๆนี่แหละ นะเห็นแล้วก็ทายสดๆนี่แหละก็อย่างนี้แหละก็ ถ้าใช้หลักวิชาที่ถูกต้องทายก็น่าจะไม่ผิดพลาดเนาะอ่าคิดอย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นด้วยเชื่อเหอะ <laughs> เชื่อเหอะนะครับทีนี้ ในเดือนลาอาดาวจรเนี่ยในในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อาการอยู่แถวๆนี้แหละ นะหนึ่งคุณมีความยินดีก่อนส่วนจะยินดีหรือไม่ถามท่านทักษะนี้ยินดีจริงไหมถ้าตรงนี้ยินดีจริงพวกนี้ยินดีหมดนะครับ เพราะตัวคุณคือดาวศุกร์ถ้าคุณยินดีแล้วรายละเอียดอื่นๆเนี่ยมันเป็นพี่อาเพียงเรียกว่า ถ้าเสียหายมันเสียแบบคันๆนะอืมเพราะตัวฉันดีอ่ะ ตัวฉันดีอ่ะทำไมอ่ะตัวฉันดีอ่ะอันดับแรกเลยนะตนูรักเนี่ยคือตัวคุณน่ะดีดีทั้งหมดนะครับมันจะมีเสียตุ๊กจิ๊กตุ๊กจิ๊กคืออาจจะมีคันตรงนั้นคันตรงนี้ ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่โดยรวมฉันแข็งแรงดีฉันแข็งแรงดีนี่ไงนะฮะนี่ไงแต่ถ้าตรงนี้เป็นกาลีพวกนี้ก็จะลำเค็ญขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าอะไรฮะตัวเองเสีย อืมตัวเองไม่แข็งแรงอ่ะ นะฮะผักนิดเดียวก็ล้มแล้วอ่าไม่แข็งแรงเลยดิอ่ายืนก็ยืนไม่ค่อยจะไหวนั่นไงนั่นไง ประมาณอย่างนี้ในในช่วงเนี่ยเดือนพฤศจิกานะเพราะว่าทักษะมันเปลี่ยนได้ตลอดวันตลอดตลอดทุกวันทุกเดือนอยู่ที่ว่าใครเกิดวันไหนอะไรยังไงและ ฉันจะรู้ผมจะรู้ได้ไงว่าทักษะยังไง ท้ายคลิปไปกด ดูเอาแล้วกันนะฮะแล้วคุณจะรู้เลยว่าทักษะเขาหายังไงไม่ยากครับเชื่อผมเถอะเอาเรามาดูดาว ดาวจรราหูเพิ่งย้ายสดๆเลยเอาก่อนเลย ราหูเพิ่งย้ายสดๆเลยใครอะราหูนั่น ราหูคือเจ้าเรือนการงานครับ นะฮะราหูเจ้าเรือนการงาน ราหูเป็นเจ้าเรือนการงานอยู่ไหนอยู่ลาภะอันนี้ภพเรือนดี กับภพเรือนดี อันดับแรกต้องทายดีก่อนนะต้องให้เขาดีก่อนสิ <laughs> นะครับไปว่าเขาได้อย่างไรนะ งานไปสู่ลาภะ งานลาภะแปลว่าอะไรลาภะแปลว่างอกเงย งอกเงย งานงอกเงยนะแสดงว่า ลัคนาราศีพฤษภช่วง ช่วงที่ราหูอยู่มีนเนี่ยงานฉันจะดีงามงอกเงยใช่ไหม ถ้าเห็นดวงเดียวตำแหน่งเดียวอย่างอื่นไม่ต้องคุยจริงครับ จริงครับงานจะงอกเงยดีครับ นะงานจะงอกเงยดีครับนะฮะ ไหนลองใส่ทักษะดูหน่อยสิเออ ถ้าเป็นกาลีอะนะครับ งานยังจะงอกเงยเหมือนเดิมครับยืนยัน นะฮะ แต่ต้องมีปัญหา ควบคู่กันตีเรียกว่าทางรถไฟล่ะครับนะฮะ รางคู่อะครับไปด้วยกันเลยครับเปิดฉันจะไม่แยกจากเธออะอย่างไงอย่างนั้นเลยอะเออนะฮะเหล็กสองท่อนน่ะรางอะฮะซ้ายกับขวาขบวนรถไฟก็คือราหูอะ ไปด้วยกัน ทั้งซ้าย งอกเงยทั้งขวาถ้าเป็นกาลีนะถ้าเป็นกาลีนะทั้งขวาก็ลำบากลำบนนะตีคู่กันไปเลย <laughs> ตีคู่กันไปเลยได้ไหมคุณได้แต่คุณต้องเสียด้วยนะ อ้าวถ้าเกิดทักษะดีนั่นเข้าให้ซ้ายเป็นไรซ้ายเป็นงอกเงยลางลางซ้ายงอกเงยลางขวาลางขวาดีงามเป็นไงอ่ะก็ตีคู่กันเข้าไปสิ ตีคู่กันเข้าไปสิตีคู่กันเข้าไปสิ ทีนี้เอ๊ะ แล้ว ใครมาอยู่บ้านราศีกุมนะ พระเสาร์ครับพระเสาร์มาจากมังกรสุภะครับ สุภะแปลว่าอะไรได้บ้างการดำเนินชีวิตครับความสำเร็จครับ มีความสำเร็จมาสู่การงานเอ้ยแหมมีกำลังใจแน่นอนเอาดาวมาอย่างนี้ให้ทายอย่างไร <laughs> ดาวมาอย่างนี้ให้ทายอย่างไรเฮ้ยผมบอกให้นะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยถ้าเอาดาวจรมาดูอย่างเงี้ยงานโคตรเด่นเลยผมบอกให้ ราหูอยู่ปีครึ่งใช่ไหมเสาอยู่สองปีใช่ไหม นะครับสองปีกว่าด้วยเสาไม่สองปีถ้วนสองปีกว่าด้วย ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ในช่วงปีครึ่งถึงสองปีกว่าเนี่ย งานเด่นยืนยันเลย ข้อแม้ข้อแม้ทักษะอย่าให้เสีย ดาวเดิมอย่าให้เกเรก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นก็ตีลังกาทันทีแหละครับ นะครับไม่อย่างนั้นก็ตีลังกาทันทีอันนี้ยืนยันเลยแต่ถ้า ไม่มีใครคอยเล่นที่กลุ่มที่มีนะ ทักษะไม่เสียด้วยนะ ปีทองเรื่องเอาเรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะเรื่องงานอย่างเดียวนะ งานการเนี่ยเรียกว่าเด่นแล้วก็อะไรฮะ สวยกริบเลยว่าอืมนะนะฮะเรียกว่านานๆเลยนานๆทีจะเจอแบบว่า มาเต็มสูบอ่ะคือพูดง่ายๆว่าทักษะไม่เสียดาวเดิมไม่รังแกเนี่ย ดับเครื่องชนเลยฮะเต็มสูบไปเลยครับโคตรรุ่งเลยผมบอกให้ ไม่ใช่เดือนนะเป็นปีปีสองปีแน่ลองคิดดูดิฮะเห็นเนื้อเห็นสองปีนี่สำหรับเรื่องงานถ้ามันบูแบบว่าสวยงามนะ เห็นเนื้อเห็นหนัง นะฮะเห็นเนื้อเห็นหนังกันเลยแหละเห็นเนื้อเห็นหนังกันเลยแหละนะอย่าให้ อย่าให้เสียถ้าไม่เสียเห็นเนื้อเห็นหนังดีโอดีอ่ะ <laughs> เออดีอ่ะดีมากด้วย <laughs> ดีมากด้วยนะครับดีมากด้วย แต่อ้าวแต่ทุกอย่างต้องมีแต่แต่ดิเออจะแหม เหรียญมันไม่มีด้านเดียวหรอกมีสองหน้าทายดีเป็นทายร้ายก็ทายได้ <laughs> แต่มันจะต้องดีด้วยร้ายด้วยนะอืม ข้อเสียเสียอะไรฮะ ไองานแบบ งานที่คุณได้พฤหัสไงเนี่ยกำลังจะตีความพฤหัสเนี่ยนะฮะพฤหัสเป็นอะไรฮะเป็นลาภะงานมันงอกเงยงอกเงยมาวินาสนะ ถ้าทายเสียกันก่อนอ่ะทายเสียก่อนให้ใจเสียก่อนเดี๋ยวค่อยปอกขวัญ <laughs> ตบหัวแล้วลูบหลัง <laughs> เออ งานเนี่ย ที่งอกเงยมาเนี่ยวินาศนะมันแปลว่าเสียหายอ่ะวินาศอ่ะเออ วินาศอ่ะ ก็ต้องระวังว่าไอ้ที่งอกเงยระวังนะมันมีเสียหาย เสียหายระวังให้ดี ระวังให้ดีมันเสียหายเอาในส่วนดี นะในส่วนดีในส่วนดีนะครับ ไอ้ลาภผลอะไรพวกเนี้ย ถ้าได้มานะเหมือนกับยังไงเดีย ทำงานได้เงินไอ้เงินที่ที่รุ่งเรืองมาเงี้ยมันเหมือนกับเอามาหลบซ่อนนะครับ บอกใครไม่ได้ <laughs> หลบซ่อนบอกใครไม่ได้นะฮะบอกใครไม่ได้ คือเอาตรงๆเลยได้มาแอบเก็บอะไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้สินะ <laughs> ดวงใครก็ดวงมันแต่ดวงนี้เป็นอย่างนี้แหละพฤษภอะเหมือนกับในส่วนดีนะ ไอ้ลาภผลที่ได้มา มันหลบหลบซ่อนๆแสดงว่าเอามาแอบใครเปล่าให้ได้มาไม่บอกใครหรอกฉันเก็บเงียบกิ๊บ <laughs> ระวังให้ดีแต่ในส่วนเสียวินาศนะคือเสียหายเสียหายได้นะ อย่างที่บอกครับ ถามท่านทักษะเอาแล้วกัน นะฮะบอกแล้วไงทักษะดีทายดีทักษะร้ายก็ทายร้ายง่ายๆครับนะฮะ เงินทองอาจจะต้องมาเก็บอ่าไอ้ลาภผลที่ได้มาเอามาเก็บไว้หรือว่าสำรองไว้ก็ได้อะ เออบางคนหลายอย่างฮะตีความได้เยอะ เงินก้อนนี้เป็นเงินสำรองเพื่อเอาไปทำทุนต่อไปในอนาคตนี่ก็เป็นการสำรองเงินเหมือนกันนะครับหรือสำรองลาภผลที่ได้มาเหมือนกันนะครับ พระรหัสเนี่ย ยังมาจากธนูด้วย อันนี้ขอทายร้าย ทำไมก็มรณะทายร้ายก่อน มรณะเนี่ย คือเสียหายอะ มรณะไปวินาศนะตรงนี้ดันลัคนาเนี่ย นะครับดันลัคนาเนี่ย นะฮะ มรณะแปลว่าเจ็บป่วยก่อน จากไปเจ็บป่วยข้อดีอะไรฮะข้อดี ข้อดีคือมรดก อ้าวไหนข้อดีซิ ถ้าส่วนดีนะพฤหัสอยู่ตั้งแต่สงกรานต์ปีหกหกถึงสงกรานต์ปีหกเจ็ด ในช่วงปีนึงอะที่พฤหัสอยู่ตรงเนี้ย อาจจะมีมรดก เข้ามาในชีวิตได้ครับแต่เข้ามาอย่างลับๆไม่บอกใคร แอบแอบ แต่ได้นะบอกก่อนแต่ได้นะ ได้อย่างแอบแอบครับยืนยันครับได้อย่างแอบแอบหลบหลบซ่อนๆหรือข้อดีอีกสักอย่างหนึ่งก็ได้อะ เพราะว่าวินาศนะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ มรดกที่อยู่ทางไกลอ่ะ อืม ตัวเอง อยู่กรุงเทพมรดกอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยหรือ มรดกอยู่ต่างประเทศได้มรดกจากต่างประเทศ มีนะมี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 ฮะบางทีมีอ่ะมีแล้วกันแต่มันอาจจะน้อยแต่มันมีอ่ะเพราะว่าอย่างเช่น แม่ฉัน ไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศเงี้ยอืมเขาก็มีมรดกอยู่ตรงนั้นน่ะอ่าแล้ววันหนึ่งคุณได้ตรงนั้นน่ะเนี่ยทางไกลต่างประเทศได้มีครับมีมาดูดูกับผมมีมีเลยแหละคุณไม่มีเรื่องของคุณแต่คนอื่นเขามีอ่ะ <laughs> นะคนอื่นเขามีอ่ะจะไม่มีได้ไงคนอื่นเขามีอ่ะ จริงมี อาจจะอย่างนั้นก็ได้ครับ และขอบอกครับ ถ้ามรณะคือความเจ็บป่วยดันลัคนาเงี้ย ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยครับยืนยันครับ อันนี้หลายท่านแหละ อันนี้หลายท่านแหละเข้ามาเนี่ย นะฮะทักไปก็เจอฮะ นะฮะเพราะว่าอ่าอันนี้ต้องต้องมีศาสตร์แบบว่าคู่ขนานหลายๆอันหลายๆแบบ มาวางคู่กันด้วยเออคือเห็นเห็นเห็นมรณะลงวินาศนะทายป่วยเลยเนี่ย มันเป็นแค่หนึ่งจุดที่เราจะเอาไปวางไว้ เอ๊ะอย่างอื่นล่ะป่วยไหมล่ะอ่าหรือมันเป็นมรดกล่ะอีกเรื่องหนึ่งก็อีกเรื่องหนึ่ง ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่ามันคือจะเห็นล้นๆนี้แล้วทายอ่ะมันไม่ได้หรอกครับมันจะต้องมีซ้ายมีขวาน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้แหละคำทำนายน่าจะอันนี้น่าจะชัดเจนกว่านะบางคนก็ ระวังนะฮะถ้าอย่างเงี้ย เจ็บไข้ได้ป่วยได้เลยนะครับมรณะดันหลังนะฮะไม่ได้ทับลักไม่ทับลักก็จริง ดันหลังก็โดนแล้วมาดันหลังเนี่ย นะมาดันหลังเนี่ยดันอยู่ข้างหลังเนี่ย นะฮะเหมือนกับมีความเจ็บป่วยแอบซ่อนก็ได้นะครับระวังให้ดี นะฮะปวดท้องไปหาหมอซะหน่อยคือ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีอะไรซ่อนอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกๆเว้ยหาหมอนะครับอย่าได้วางใจอันนี้ไม่ได้ทายร้ายหรืออะไรนะขออนุญาต ชี้นำสักนิดหนึ่งแนะนำสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าได้วางใจในเรื่องความเจ็บป่วยของคุณนะครับขออนุญาตทายจริงๆนะจากใจเลยนะไปหาหมอเถอะอย่าคิดเฮ้ยปวดท้องแค่นี้เองกินยา ก็ได้แล้วแต่คุณแต่จะให้ดีอ่ะเสียเวลาสักนิดหนึ่งลองตรวจสุขภาพดูครับ ถ้าคุณเป็นพฤษภแล้วพฤหัสจรเนี่ยยิ่ง ถ้าพฤหัสเป็นกาลีด้วยเนาะ ไปหาหมอเถอะเชื่อผมเถอะ ผมทักมาหลายคนแล้ว แล้วมันเป็นอย่างนั้นเยอะด้วย <laughs> อย่าได้เฮ้ยฉันปวดท้องบ่อยๆฉันตรงนั้นบ่อยๆฉันตรงนี้บ่อยๆเมื่อก่อนมันบ่อยๆครับแต่วันนี้มันอาจจะไม่บ่อยแล้วมันเดี๋ยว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 เหอะเดี๋ยวเหอะอะไรอยู่ประมาณเนี้ยเชื่อผมเหอะทักษะถ้าเสียด้วยไปกันใหญ่เลย ไปกันใหญ่เลยหาหมอ หาหมอ นะฮะ อันนี้ร้านขายยาเอาไม่อยู่แล้วน่าจะไปให้หมอดูแลสักหน่อยให้หมอบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกคุณ แล้วคุณก็จะสบายใจเออให้หมอเป็นคนบอกเถอะว่าไม่เป็นอะไร นะครับอย่าให้ความรู้สึกเพราะรหัสตรงเนี้ย ยังไงยังไงก็ขอบอกว่า หาหมอเถอะถ้ายิ่งเป็นกาลีด้วยนะ ด่วนๆเลยไปจองคิวตรวจสุขภาพก่อนเลยนะฮะอันนี้ก็ขอทักอย่างนี้แล้วกันเนาะเนาะ ก็น่าจะครบแล้วล่ะสำหรับลัคนา ราศีพฤษภโอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ